ทางร้าน Top Up Gamer นะครับได้มีบริการเติมเกมอื่นๆมากมายนะครับเพียงคุณ add ไลน์ไปที่ แอท Top Up Gamer นะครับอย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะครับ
เดือดไหมกลัวกลัวไม่มีปืนอ่ะแบบมีปืนขอปืนแบบปืนดีๆอ่ะแบบ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ เงี้ย อุ้ยเชี่ย เกือบแล้วกู ไม่คว้าระเบิดแล้วไอ้สัตว์ อุ้ยเชี่ยเกือบตาย เชี่ยกูยิงยังไงเนี่ย ใช้ปืนเหลือสี่นัด ทำไมจะออกต่อกับชีวิตดีวะเนี่ย ฮะผมควรทำไงต่อกับชีวิตดีบอกผมที โอ้ยยิงยังไงอะไกลจัง อุ้ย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  ได้ได้ได้ เอากูนอนวัดเลยเอา มา ออกมาดิ ออกมา ออกมาดิไม่ออกอ่ะ ออกมาดิ มา มาดิก็มาดิ เก่งแต่ยิงหลังเหรอมาดิ ขวามือมันมีคนนะเมื่อกี้ ตรงไหนไม่รู้ นู่นไง เฮ้ยอย่าเพิ่งจะลุมกูดิแป๊บนึงโอ้โหเยอะจังอ่ะ ใจเย็นใจเย็นหนุ่มๆใจเย็นหนุ่มๆดูดิ
ใจ ตัวเอง
ไอ้เหี้ยมันล็อกรอกูเลยดูมันดิดูมันดูมันเอาดูมันเอา ดูมันเอาดูมันเอาเอายืนรอกูเลยเอา เอา เฮ้ย ขวายิง เห็นละ ใช่ปะวะ ไม่ใช่ เฮ้ย โอ้โหนั่นไงกูว่าแล้วอ้าวกูเกิดอยู่มากู comeback เมื่อกี้กูตายตรงไหนเนี่ย กูอยู่ตรงนี้ไหมกูไปใหม่ถ้ากูจะไปฆ่ามึงใหม่ วิ แย่แล้ว ไหนวะ ซ้ายหรือขวาวะ เฮ้ยปางดิวางไงอะ ถ้ากูเอาเลยไงถ้ากูเอาจัดเลย แล้วกูเอาให้ไง อืม ไปเอาคืนให้พวกนั้นดีกว่าทุกคน แต่ไม่มีสโคปไกลอะดิเอาไงดีวะ เราควรจะไปเอาคืนไหมอ้าวอะไรอะเอาของดีเอามีของดีตกมาถึงที่เลยครับผม อือหือ วัยรุ่นชุดหมอยอืมวัยรุ่นชุดหมอยส scope ก็ไม่มีอ๋อ มันมีตู้ขายของด้วยโอเคโอเคโอเคจัดไป เฮ้ยอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ออกไปก่อนอย่าเพิ่ง เฮ้ย สวัสดีครับ เอาแม่งเลยดีกว่า ไปหนึ่ง มีอีกไหม มีเปล่า โอ้ไกลๆเลยเหรอ หลังมีไหมเนี่ย เดี๋ยวเรายิงหลัง อัดยาน้ำก่อน เฮ้ย แป๊บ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 เอ๊ะหนึ่งตัว ไปแล้วหนึ่ง อืม ไปแล้วสอง เฮ้ยเอาจริงเหรอเพื่อน เฮ้ย อืม รูแม่งโคตรน่ายิงเลยรูเนี้ย เนี่ยรูเนี้ย เฮ้ยไปโดนเฉียวหัว เฮียรูจะหมดแล้ว เอ้ไอ้วอไอ้สัตว์ หนึ่งนัด อือ เหลือกี่คนอ่ะเหลือห้าคนต้องเหลือสี่ เฮ้ยเชี่ยแมวแมวอย่าเพิ่งกวนแมวแมว เราขึ้นที่สูงก่อนดีกว่า นี่แหละครับได้เวลาไปสมควรแล้วครับที่เราจะซัดหลังมัน นี่ไงเจอแล้ว นี่ไงในบ้านนะคนหนึ่ง สองตัวข้างหน้าหมดเลย เอา สองนัดนัดละหัวไป โอ้ยเชี่ย โอ้ย ไม่น่าเลยตัดสินใจไม่ดีอ่ะน่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งได้ที่สองเองว่ะ สิบเก้าคิวได้อยู่เนาะถอยหลังก็โดนที่จริงต้องวัดแล้วเมื่อกี้คิดไม่ทันไม่ได้เล่นนานแล้วคิดไม่ออกหัวตันถือว่ายังโอเคโอเคไม่แย่